สวัสดีเจ้า วันนี้เนี่ยเจ้าเฮาจะมาสัมภาษณ์อาชีพต่างๆ ที่เฮาพบเห็นได้ทั่วไปเนี่ยเจ้า อาชีพที่จะมาสัมภาษณ์ในวันนี้เนี่ยเจ้าก็คืออาชีพแม่บ้านเจ้าที่พบทั่วไปในมอของเฮาเจ้า เพราะฉะนั้นนะเจ้าเดี๋ยวเฮาไปพบกับป้ากันเลยเจ้า สวัสดีเจ้าคุณป้าเจ้า
สวัสดีเจ้า
อยากจะทราบว่าคุณป้าจื่ออย่างเจ้า
ชื่อสมบูรณ์หาราชเจ้า
อ๋อเจ้า อยากจะทราบว่าคุณป้าทำงานเป็นแม่บ้านมากี่ปีแล้วเจ้า
ประมาณ7-8 ปีแล้วเจ้า
อ๋อ เจ้า เงินเดือนนี่ประมาณตัวใดเจ้า
อ๋อกินรายวันเจ้าวันละ300เจ้าถ้ามาทำงานก็ได้เจ้า
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
เจ้า แล้วเพียงพอกับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็เจ้า
อ๋ออยู่ได้อยู่เจ้าเพราะบ้านอยู่ใกล้อยู่แล้วเจ้า
อ๋อ อ๋อ เจ้า แล้วอยากจะทราบว่าคุณป้าทำงานที่นี่มานานแล้วแล้วคุณป้าคิดว่าคุณป้าคิดจะเปลี่ยนอาชีพก็เจ้า
อ๋อก็ว่าเปลี่ยนแล้วเจ้าเพราะทำงานที่นี่มันใกล้บ้านเจ้าสะดวกสบายเจ้า
อ๋อ เจ้าแล้วเวลาเข้างานออกงานนี่กี่โมงนี่เจ้า
อ๋อเข้าทำงาน7 โมงครึ่งเลิก5 โมงเย็นเจ้า
อ๋อ เจ้า แล้วคุณป้าอยู่บริเวณนี้ทุกวันเลยกะเจ้า
เจ้าอยู่ทุกวันเจ้า
อ๋อ คือประจำอยู่ที่นี่เลยมันก็เจ้า
เจ้า
อ๋อ ต้องมีเปลี่ยนกันก็เจ้า
อ๋อมีเจ้านอกจากเขาหยุดเปิดถึงจะมีแม่บ้านมาเปลี่ยนเจ้า
อ๋อ เจ้าเจ้า แล้วนอกจากอาชีพแม่บ้านเนี่ยนะเจ้าแล้วคุณป้าเนี่ยอย่างอยู่ก็เจ้า อาชีพเสริมเนี่ยก็เจ้า
อ๋อส่วนมากไม่เฮ็ดเจ้าเพราะมีเวลาแล้ว <laughs> ถึงบ้านก็5 โมงเย็นเนาะ
อ๋อ
ทำกับข้าวอย่างก็เวลาก็หมดแล้วเจ้า
อ๋อเจ้า
<laughs>
แล้วเวลาคุณป้ามาทำงานเนี่ยเจ้ารู้สึกเบื่อของก็เจ้า
อ๋อมันก็มีเนาะคนเราเป็นบางครั้งอะเจ้า
เจ้า เจ้า แล้วคุณป้ามีวิธีแก้เบื่อจะได้เจ้า
อ๋อก็ฟังวิทยุพ่องอ่านอีพ่องอะเจ้า
เจ้า อ๋อ เจ้า วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณป้ามานะเจ้าตีให้เกียรติมาตอบคำถามเพื่อเป็นแนวทางการศึกษาของหมู่เฮาต่อไปนะเจ้า
เจ้า เจ้า
ขอบคุณเจ้า
เจ้าขอบคุณเจ้า